No.
Oh, baby. Darling,
Hey.
come up and see me.
สวัสดีค่ะ หมอโอชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ สำหรับคนที่จัดฟันอยู่ การทานอาหารอย่างไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้เครื่องมือจัดฟันหลุด หรือลวดจัดฟันงอ ทำให้เราต้องเสียเวลาไปหาหมอเพื่อติดเครื่องมือใหม่ และถ้าหลุดบ่อยๆ อาจจะทำให้งานจัดฟันของเราเสร็จช้าลง และอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ วันนี้หมอจะมาแนะนำอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง หรืออาหารที่ไม่ควรกินสำหรับคนจัดฟันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อาหารที่คนจัดฟันไม่ควรกิน ได้แก่ 1. อาหารแข็ง เช่น ถั่ว แคบหมู น้ำแข็ง เพราะอาจจะทำให้เครื่องมือหลุด หรือลวดงอได้ค่ะ แต่ถ้าอยากกินจริงๆ อาจจะอมไว้เล่นๆก็พอค่ะ
Okay.
2. อาหารเหนียวติดฟันเคี้ยวยาก
No.
ตัวอย่างเช่น หมากฝรั่งลูกอมคาราเมลกะละแมผลไม้กวนและกระยาสารทค่ะ อาหารพวกนี้ติดเครื่องมือได้ง่ายและเอาออกยาก เวลาเอาออกถ้าไม่ระมัดระวังอาจทำให้เครื่องมือหลุดเสียหายได้ค่ะ
Ooh, that.
ข้อที่ 3 อาหารพวกเส้นเหนียวๆทั้งหลาย เช่น ผักบุ้ง เห็ดเข็มทอง เพราะเวลาติดฟัน พันกับลวดจัดฟัน จะเอาออกยาก
This is start.
บางคนเคี้ยวไม่ละเอียด จะกลืนก็กลืนไม่ได้เพราะบางส่วนพันกับลวดจัดฟันอยู่ สร้างความลำบากให้คนจัดฟันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะค่ะ แต่ถ้าจะกินจริงๆ ควรหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะ
Okay. Yeah.
4. อาหารที่ต้องใช้ฟันแทะ เช่นเนื้อติดกระดูกหรือข้าวโพดต้มเป็นต้นค่ะ แต่ถ้าอยากจะกินจริงๆ ควรที่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้เรียบร้อยก่อนกินนะคะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างล่ะซาร่าเป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
5. ผลไม้แข็งลูกใหญ่ ใช้ฟันกัดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเครื่องมือหลุดค่ะ แต่ถ้าจะกินให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ การทานอาหารอย่างไม่ระมัดระวัง อาจทำให้เครื่องมือจัดฟันหลุด หรือลวดจัดฟันงอ ซึ่งจะทำให้เราต้องเสียเวลาไปติดเครื่องมือจัดฟันใหม่ ทำให้งานจัดฟันเสร็จช้ากว่าที่ควรจะเป็น และถ้าหลุดบ่อยๆ อาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
Darling.
การดูแลเครื่องมือจัดฟันของเรา ไม่ให้หลุดหักเสียหาย ทำให้งานจัดฟันของเราเสร็จเร็ว ไม่ต้องรีสเต็ปใหม่บ่อยๆ ไม่ต้องเสียบฟันซ้ำซ้อน และทำให้งานออกมาสวยหล่อตามที่ต้องการด้วยนะคะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างล่ะซาร่าเป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หลังจากดูวิดีโอจบแล้ว ใครมีคำถามเพิ่มเติมฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ส่วนคนที่อยากรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับความสวย กดสมัครสมาชิกที่มุมด้านล่างขวาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หมอโอชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ
Hey, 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 come up and see me.